สวัสดีจ้า มาพบกับยายราญอีกแล้วเนาะจ้ะในช่องของยายไฝกับยายราญจ้า มื้อนี้ยายราญมีเคล็ดลับดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ในการสร้างรายได้จ้ะ ก็คือการปลูกหอมกินดอกนี่แหละจ้ะ หรือว่าหอมแขกของเรานี่ล่ะ สามารถปลูกครั้งเดียวสร้างรายได้ได้ตลอดปีเลยจ้ะ นี่เตรียมแปลงเลยนะจ้า พรวนดินเตรียมแปลงทุบดินให้ละเอียดจ้ะ แล้วเราก็ปลูกด้วยฟางข้าว ฟางข้าวที่เราเก็บเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปลูกเพื่อความชุ่มชื้นเนาะจ้า แล้วก็กันแดดกันลม กันแมลงเนาะจ้า แล้วก็หอมแขกของเรานี่ล่ะจ้ะ มักความชุ่มล่ะจ้ะ เพราะว่าปลูกแล้วสิเฮ็ดให้ติดง่าย เวลาเราปลูกก็สิปลูกง่าย นี่ลักษณะนี้ หลังจากนั้นปลูกฟางแล้วเราก็รดน้ำ รดน้ำด้วยสายยางฝักบัวเรานี่แหละจ้ะ ใส่เคียงน้อยเรานี่ล่ะ รดเลยพี่น้อง รดให้เปียกเลยเด้อจ้า เพราะว่าหอม หอมปลูกครั้งแรกนี่สิปลูกง่ายแล้วก็ติดไว เราต้องรดน้ำให้เปียกลักษณะนี้เลยจ้ะ นี่เราก็เอาพันธุ์จากกอหรือว่าต้นหอมที่เราปลูกไว้ล่ะจ้ะ ยายราญซื้อมาสามโลมาปลูกไว้ แล้วก็นำขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สิปลูกได้เป็นไร่พู้นล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นทุนต่ำจ้ะ กว้างคืบหนึ่ง ยาวคืบหนึ่งนี่แหละจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆลักษณะนี้จ้ะ ประหยัดต้นทุนอีหลีจ้ะ นี่ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เก็บผลผลิตแล้ว เราบ่ต้องถอนออกเบิดต้นเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะผลดี เราบ่ได้ถอนออกเบิดกอ เราแบ่งขาย แล้วก็สิพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำ ผลผลิตก็สิแตกกอขึ้นมาอีก เราปลูกครั้งเดียวแล้วเลยพี่น้องนี่ล่ะจ้ะ ประหยัดต้นทุนนำ ถอนแล้วเราก็นำมาล้างจ้ะ นำมาล้างลักษณะนี้ ให้รากขาวจานพานจั่งซี้ล่ะจ้ะ เราก็นำขี้ดินนำใบเน่าล้างรากขาวจานพานออกแล้วเราก็นำมาแต่งบ้าน นี่จ้ะ เอาใบเน่าออก ใบเหลืองออก ขี้ดินเราล้างบ่ดีเราก็นำไปล้างอีก แล้วก็มัดเนาะจ้า มัดส่งแม่ค้า เฮ็ดมัดละโลจ้ะ เฮ็ดมัดละโล ไอ้ผลดีเนาะจ้าของหอมดอกของเรานี่ หรือว่าหอมแขกนี่ ปลูกครั้งเดียว เราสามารถได้ผลผลิตตลอดปี เพราะว่าเราบ่ได้ถอนกอออก เราแบ่งออกจากกอเก่า แล้วก็พรวนดิน ใส่ปุ๋ยหดน้ำ พี่น้องเอ้ย หอมของเราก็สิแตกกอออกมาอีกจ้ะ กอเก่านั่นล่ะ เดือนเดียวเนาะจ้ะ เราก็สามารถแบ่งต้นหอมเราเนี่ย ออกมาขายส่งให้แม่ค้าอีกได้คือเก่าจ้ะ ประหยัดต้นทุนได้ดีทีเดียวเลย ยายราญลองมาแล้ว ยายราญอยากแนะนำให้พี่น้องปลูกจ้ะ เราบ่ต้องรอให้หัวที่เรานำออกมาปลูกน่ะแห้ง เราถอนออกมาแล้วเอาใบออก สามารถปลูกได้เลยทันทีเด้อจ้ะ ว่าแต่เฮ็ดให้ดินซุ่ม บ่ให้ขาดน้ำ เราก็หดไปเรื่อยๆจ้ะ หดให้ดินซุ่ม